หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนวิธีการเจริญสติสังเกตพิจารณาค่ะ นึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
สำหรับต่อไปนี้ ขอบรรดาท่านทั้งหลาย โปรดตั้งใจรับฟังอนุสติ10ประการ แต่สำหรับวันนี้เป็นอนุสติที่9ที่เรียกกันว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน อุปสมานุสติกรรมฐานนี่แปลว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เนื่องจากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเราศึกษากันมา ในด้านมหาสติปัฏฐานสูตร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนไว้ทุกตอน หลังจากการพิจารณาอย่างอื่นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายเมื่อเห็นกายหรือเวทนาจิตตาหรือธรรม ก็เป็นได้เพียงแต่สักแต่ว่าเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกายเมื่อเห็นแล้วก็เป็นแต่สักแต่ว่าเห็น ก็คิดว่าเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น มันเป็นที่อาศัยชั่วคราว แล้วก็ทุกคนจงอย่าสนใจกับร่างกายในกายคือกายของตัวเอง อย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น อย่าสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมด นี่คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตในมหาสติปัฏฐานสูตร ย่อมมุ่งให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละขันธ์ห้า เพราะถ้าละขันธ์ห้าสิ้นได้แล้วเราก็ไปนิพพาน ตัวอย่างในบุคคลตัวอย่างมีมามาก หลายท่านด้วยกันบรรดาท่านพุทธบริษัทก็รับฟังไปแล้ว หากว่าท่านทั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แล้วก็ใคร่ครวญโดยตามนั้นพยายามตัดเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่ดีประกอบไปด้วยโทษ ร่างกายของเราก็เป็นโทษ ร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นโทษ ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้เป็นสมบัติของเราจริง หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงคิดว่าอย่างนี้ตลอดเวลา ท่านทั้งหลายก็สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้โดยไม่ยาก นี่สำหรับเมื่อมาถึงอนุสตินี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแนะนำว่าท่านทั้งหลายจงนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าใจของเราจับอยู่ในพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่บางท่านอาจจะสงสัย ว่าถ้าหากว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วบทภาวนาบทอื่นกรรมฐานบทอื่นจะใช้ได้หรือไม่ หรือว่าจะมานั่งนึกถึงพระนิพพานอย่างเดียวเป็นอารมณ์ เรื่องการทำจิตให้เข้าถึงพระนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องประกอบไปด้วยองค์ทั้งสามประการครบถ้วน นั่นคืออธิศีลสิกขา ใคร่ครวญพิจารณาศีลของท่านเป็นปกติ คนเราถ้ามันจะไปนิพพานได้เราจะไปแบบไหนกันบ้าง อยู่ๆเราจะเดินไปนิพพานอย่างเดียวจะไปได้ไหม ก็ต้องตอบว่าไปไม่ได้ สมมติว่าเราจะไปจากที่นี่ไปสู่ที่อื่น ถ้าเราไม่มีเสบียงอาหาร ไม่มีค่าพาหนะไม่มียานพาหนะที่จะไปเราจะไปได้ไหม เราจะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของเราไปถ้าร่างกายต้องการอาหารขาดอาหารมันก็ไปไม่ได้ เมื่อมีอาหารสมบูรณ์แล้วถ้าว่าเราไม่มีค่าพาหนะเราก็ไปไม่ได้ ถ้าว่าเรามีค่าพาหนะแล้วเราไม่มีพาหนะเราก็ไปไม่ได้ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต้องการจะไปพระนิพพาน คือใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีจิตมุ่งมั่นเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะ ไม่มีความประสงค์ไปจุดอื่น เราก็มานึกถึงว่าข้าพเจ้าขอไปนิพพานข้าพเจ้าตั้งใจพระนิพพานข้าพเจ้าอยากจะไปพระนิพพาน หรือข้าพเจ้าต้องการพระนิพพานโดยเฉพาะ ถ้านึกอย่างนี้เฉยๆมันก็จะกลายเป็นนึกแบบนกแก้วนกขุนทองไป เป็นอันว่าเหมือนกับเราอยากจะจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านโน้น เราก็นั่งบ่นว่าเราอยากจะไปบ้านโน้นเราจะไปบ้านโน้นเราตั้งใจจะไปบ้านโน้น เราพร้อมที่จะไปบ้านโน้นเราก็ไปไม่ได้ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ท่านที่ปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็เหมือนกัน การปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์ในเบื้องแรก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามนึกถึงศีลเป็นพื้นฐานก่อน ว่าที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาทรงแนะนำจุดใหญ่นั่นก็คือศีล เป็นการปูภาคพื้นตัดปัญจเวรทั้งห้ารายการเรียกว่าตัดอบายภูมิ เพราะว่าถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์เราก็ไม่ไปอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกไม่เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีสติปัญญามีความสามารถมีความเฉลียวฉลาด แล้วก็พร้อมมูลบริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินครานปราศจากความโรคภัยไข้เจ็บ ปราศจากพยันตรายต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียน จะคนเป็นคนมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง แล้วก็จะมีสติสัมปชัญญะดีสมบูรณ์บริบูรณ์ ในอันดับแรกที่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่าคนที่ต้องการไปพระนิพพาน ต้องทำแบบนี้ก่อน อันดับแรกใคร่ครวญศีลที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน จัดว่าศีลเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้เราเข้าถึงพระนิพพานเป็นอันดับต้น อันดับที่สองรองลงมาถอยหลังมาสนิทองค์สมเด็จพระทศพลแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทปรารภเรื่องทานเป็นสำคัญในการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ทานนี้จัดว่าเป็นเสบียงสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่จะเข้าสู่พระนิพพาน ฉะนั้นจึงคือควรเจริญจาคานุสติกรรมฐานด้วย เห็นว่าทรัพย์สินครานทั้งหมดที่ปรากฏที่มีอยู่นี้ไม่มีใครซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติ ที่ปกครองอยู่เวลาจะตายจะนำไปได้การให้ทานเป็นการสละกำลังใจที่เต็มไปด้วยมัจฉริยะคือความตนี ถ้ามีกำลังใจดีก็หวนไปพิจารณาถึงจาคานุสติกรรมฐาน จาคานุสติกรรมฐานเป็นตัวสำคัญเป็นกรรมฐานใหญ่สามารถจะทำจิตใจของเราเข้าถึงพระนิพพานได้ มาเมื่อมีจาคาและศีรานุสติกรรมฐานควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ไม่ดีแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ให้รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิมีการทรงตัว เรื่องสมาธิที่มีความสำคัญ ถ้าจิตใจของธรรมดาท่านพุทธบริษัททรงมั่นอยู่ในสมาธิคือควบคุมกำลังจิต ไม่ให้จิตที่น้อมไปคิดในธรรมที่เป็นส่วนอกุศล ตั้งกำลังจิตของตนไว้ในส่วนที่เป็นกุศลฝ่ายเดียวที่เราเรียกกันว่าฌาน กำลังฌานสมาบัติสามารถจะกำจัดกิเลสคือราคะหรือว่าโลภะโทสะโมหะได้ ในการข่มเข้าไว้ให้กิเลสเสียกำลัง ต่อจากนั้นปัญญาก็จะเกิดด้วยอำนาจของสมาธิ จะเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นภัยใหญ่ ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ มองเห็นทุกข์ของความเกิดว่าที่เราเกิดมานี่ก่อนจะเกิดมันก็ทุกข์ เมื่อก่อนจะคลอดจากท้องแม่เต็มไปด้วยความทุกข์ เมื่อขณะที่อยู่ในครรภ์มารดาเรามีที่อยู่แคบๆจะเหยียดแขนเหยียดขาก็ไม่ได้เวลานี้เราเป็นอิสระเดินได้บริหารกายได้ทุกอย่างเรายังบ่นว่าร่างกายของเรามีทุกข์ พอเดี๋ยวก็ปวดโน่นปวดนี่มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่ดีตรงนี้ประเดี๋ยวก็หิวอย่างนั้นประเดี๋ยวก็ร้อนอย่างนี้เดี๋ยวก็หนาวอย่างโน้น ประเดี๋ยวก็กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่เป็นที่ไม่พอใจ ตอนเป็นเด็กมีความปรารถนาไม่เป็นไปตามใจนึกทุกอย่างมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนึกดู ว่าเราโตแล้วนี่ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ได้ต้องการอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องการหวานได้เปรี้ยวต้องการเปรี้ยวได้เค็มต้องการเค็มได้ขม แล้วเมื่อมันไม่สมใจเรานึกที่มันมีความสุขหรือความทุกข์ ต่อมาเมื่อโตก็ต้องรับภาระทุกอย่าง งานที่ทำไม่มีที่สิ้นสุดของบุคคลผู้มีชีวิต เมื่อเวลาถึงแม้ร่างกายไม่สามารถจะทำอะไรได้สมองก็ยังมีความคิดว่าต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ คนที่ตายไปแล้วทุกคนไม่มีใครจบกิจที่ตนปรารถนา อาการอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ แล้วกายที่เราครองอยู่นี่มันสะอาดหรือว่ามันสกปรก ถ้าเราจะปรารภความรักปรารถนาในคู่ครอง แล้วก็นั่งมองดูให้ดีเราต้องการคนสวยเราต้องการคนที่มีรูปร่างหน้าตาพิที่น่ารัก ผิวพรรณพิที่น่าปรารถนาสำหรับเราแต่เราเขากับเราใครสะอาด เขากับเราใครดี แล้วร่างกายของแต่ละคนนี้สะอาดน่ารักหรือยังไง เมื่อพิจารณาไปภายในก็เห็นว่ามีสภาพเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม และอาการอย่างนี้ความรักที่เรามีความปรารถนาอยู่นั่น มันมีความหวานขณะเมื่อความรักยังปรากฏ เมื่อมีความสัมผัสกับอารมณ์ใจที่คิดคดกล่าวคือที่ขัดข้องซึ่งกันและกัน อารมณ์ขุ่นมัวมันก็เกิดอาการที่อารมณ์ขุ่นมัวมันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ เห็นทุกข์หรือยัง ว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมันเป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์ มันเป็นร่างกายที่ประกอบไปด้วยความสกปรกโสมมอย่างที่พูดมาแล้วในกายคตานุสติกรรมฐาน พอเรานำไปทุกขังในที่สุดร่างกายนี้ก็ตาย ตายแล้วเราแบกเอาคนรักไว้ได้ไหม คนที่เรารักยิ่งสามีหรือภรรยาบุตรธิดาใครก็ตามที่เรารัก เขาตายพร้อมกันกับเราไหม เวลาที่เราจะตายเวลาที่เรามีป่วยเป็นทุกขเวทนานี่เขาป่วยกับเราหรือเปล่า เป็นว่าเราเท่านั้นเป็นผู้รับผลในตนเอง แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าเจ้าร่างกายนี่มันไม่ทรงตัวมันก็แก่เรื่อยไปแล้วในที่สุดมันก็ตาย ในเมื่อร่างกายมันจะตายตายแล้วไปไหนถ้าจิตลาใจของเราเลวเราก็ไปอบายภูมิ นี่เราสกัดกั้นเอาอบายภูมิด้วยการทรงศีลให้บริสุทธิ์ เราสกัดกั้นความยากลำบากในทรัพย์สินครานด้วยการให้ทานเป็นกำลังป้องกันความจนเข้าไว้ ถ้าไปพระนิพพานยังไม่ได้เราจะเกิดเมื่อไรเราก็มีความสุขเพราะทรัพย์สินครานมาก เรารักษากำลังใจให้ทรงตัวตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอน จะเป็นการภาวนาแล้วว่าพิจารณาอะไรก็ตามจะเพ่งกสิณก็ตามให้จิตมันทรงอารมณ์ ตามที่เราต้องการนี่เป็นกำลังใหญ่เพื่อจะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน พิจารณาก็ได้ภาวนาก็ได้ใคร่ครวญก็ได้ทรงจิตอารมณ์ทรงตัวก็ได้ เมื่อจิตใจทรงอารมณ์เป็นฌานจิตมีสภาพหยุด เหมือนกับคนวิ่งเหนื่อยๆความฉลาดไม่เกิดมันเหนื่อยมากคิดอะไรไม่ออก ถ้าเราหยุดยืนพักให้หายเหนื่อยจิตใจมันก็แจ่มใสมองอะไรก็เห็นชัดถนัด อย่าคิดอะไรก็ได้สมความปรารถนาปัญญามันก็เกิดข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำกำลังใจให้ทรงตัวมีจิตสงบสงัดปราศจากอารมณ์อย่างอื่นเข้ามารบกวน เราตั้งอารมณ์ไว้ในกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งให้ตั้งอยู่ในเฉพาะอารมณ์นั้น อย่างนี้จัดว่าฌานหรือสมาธิ เมื่อทรงสมาธิดีแล้วหรือว่าก่อนจะทรงอารมณ์อย่างนั้นเราก็พิจารณาขันธ์ห้า ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน ว่าขันธ์ห้ามีสภาพไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในสุด ขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเสียจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเคยทนุถนอมมันด้วยประการทั้งปวง เอาอกเอาใจมันทุกอย่าง สิ่งไรที่มันต้องการเราหาให้ แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นไปตามความเราปรารถนาไหมร่างกายมันจะทรงตัวไหมเราไม่อยากแก่มันแก่ไหม เราไม่อยากป่วยมันป่วยไหมเราไม่อยากตายมันตายไหม มันไม่เชื่อเรา เลี้ยงเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยตามใจเรา แต่เมื่อสภาวะเป็นเช่นนี้เราก็บรรดาท่านพุทธบริษัท เราจึงจะหลงร่างกายเพื่อประโยชน์อะไร เขตที่เป็นอมิตรคือเป็นศัตรูได้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้แก่มนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก และอบายภูมิทั้งสี่ประการ เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายทรงกำลังใจไว้เพื่อพระนิพพาน แต่ว่าขอเตือนสักนิด ถ้าจะทำจิตของเราให้ทรงอารมณ์เป็นพระนิพพานจริงๆขอบรรดาท่านภิกษุสมณเณรพุทธบริษัทชายหญิงจะพยายามทรงอารมณ์บารมี10ประการไว้ครบถ้วน อันนี้ทิ้งไม่ได้ แกะบารมี10ประการว่าสิ่งไหนบ้างที่ยังไม่มีสำหรับเราเรายังบกพร่องอยู่อย่าให้บกพร่อง และใช้กำลังสมาธิควบคุมให้ทรงตัวให้มีกำลัง จรณะ15ที่เป็นกำแพงกั้นที่จะไม่ให้เราตกเข้าอยู่ในสภาวะของความชั่วแห่งจิต อีกอย่างหนึ่งกำลังที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว่าจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เข้าถึงความสุขนั่นก็คืออิทธิบาทสี่ รวมความว่าถ้าเราต้องการพระนิพพานและคุณธรรมทั้งสามประการนี้อย่าให้คลาดจากจิต ขบรรดาแต่พุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ทรงกำลังสามรายการให้ทรงตัว แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณเป็นอาวุธประหัตประหารฆ่าศึกกิเลสให้ขาดเป็นสมุจเฉทประหาร สำหรับเวลาการที่อธิบายกันก็หมดแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ผู้บรรสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงกำลังใจไว้ตามที่แนะนำมา จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี